สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานมนตรีซาวด์มานำเสนอ Haze Machine รุ่นใหม่จากทางร้านนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเปิดฝานี้ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์เพื่อให้มัน warm แล้วก็มาเปิดตรงนี้ เพื่อเทน้ำยาใส่นะครับ มันจะมีฝาดำปิดอยู่ เทน้ำยาใส่ลงไปปุ๊บ นะแล้วเขาก็จะแถมฝาเหลืองมาให้นะครับ ให้เราใส่แทนฝาดำ โอเค แล้วก็ จะมีรีโมทไร้สายครับ ตัวนี้ แถมมาด้วย ให้เรากด ครับ ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นหมอกแบบนี้เลยนะครับ ครับ พัดลมก็จะพัด เป่ากระจายไปให้ทั่วห้องนะครับ แล้วห้องก็จะเหมือนแบบมีหมอกลงเลยนะครับ เป็นฝุ่นละอองเล็กๆ ไม่เป็นแบบ ควันหนาๆเหมือนสโมกทั่วไปนะครับ ครับ สามารถปรับ ปั๊มได้ ปรับพัดลมได้นะครับ0 ถึง 100ครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลมนะครับ ถอดได้ แล้วก็ DMX 512เดี๋ยวจะตัดให้ดูตอนที่ หมอกโอเคนะครับ ครับ พอเปิดได้สักพักแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นละอองนะครับ ไม่จับตัวเป็นก้อน เป็นเหมือนหมอกนะครับ ตัวนี้ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่มนตรีซาวด์ 087-2589777 สวัสดีครับ